เชิญ
แม่ใหม่เอาเลยได้ครับแม่
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพีระบุญจรัสครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ปัญหาสุขภาพ ข้อหัวเข่าเสื่อมครับ
ข้อเข่าเสื่อมณเวลานี้อายุเท่าไหร่
อายุ45ครับ46 ปีครับ
45 ข้อเข่าเสื่อมแล้วครอบครัวโอเคไหม
โอเคครับ
ครอบครัวโอเคแล้วมีเรื่องอะไรติดขัดอีก
ก็มีเรื่อง คนยืมเงินไปไม่คืนให้ครับ
เพื่อนฝูงยืมเงินไป
ครับคนรู้จัก
แล้ว ไม่ยอมคุยด้วยไม่คืนให้ด้วย
ก็คุยอยู่แต่ว่ายังไม่คืนครับ
คุยตอนแต่ว่ายังไม่คืนเงิน
ครับ ครับ
ไปทำผิดทำบาปอะไรมาเท่าที่ตัวจำได้
ไม่แน่ใจครับว่ามันจะเกี่ยวกันไหม
ไม่มีเลยของตัวเองมีแท้งไหม
มีน้องเคยมายืมเงินครับไม่รู้ว่าเอาไป
ทำแท้งหรือเปล่า
ทำแท้งหรือเปล่า
ไม่รู้เลยใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
หรือเข้าคายเข้านิดหน่อย
ก็เหมื
พอละแค่ระคายเหมือนกัน
อน ครับระแคะระคายอยู่ครับ
อ้าว
ครับ
ท่านเทวดา จะบอกไม่รู้เลยก็ไม่ได้ รู้เต็มที่ก็ไม่ได้แต่มีการให้ยืมเงินไปแล้วเขาก็ไปทำแท้งเป็นน้องชายมีกรรมติดกันหรือเปล่าท่านเทวดา
กรรมท่านเอ๋ยมีแต่เลยด้วยนั่นแหละนะมีใครมีเกี่ยวข้องกันล่ะคราเรื่องเด็กตายหนาแหละท่านแท้ทั้งรู้เห็นให้เงินนั่นแหละท่านชี้ทางนั้นก็ด้วยนั่นแหละนะคำปรึกษานั่นแหละค่ะให้เงินหนาหรือว่าตามไปด้วยกันเอ๋ย
ถือว่าเงินนี้เป็นเงินเพชฌฆาต
ครับ
ก็ต้องโกรธต้องแค้นส่งผลด้วยใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยส่งผลเลยด้วยนั่นแหละนะ
ขอชดใช้ยุติกันเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ยุติใช่ไหมท่าน
ยุติเลยเมื่อ
ทำบุญได้นั่นแหละนะบวชให้เด็กได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ วันที่1ครับ
วันที่1เดือนอะไร
เมษาครับ
เมษาครับ
1 เมษาจะเริ่มบวชให้ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอ แต่จะไม่ดีขึ้นพอเพราะเขามีกรรมหนอติดกับสรรพสัตว์เอ๋ย
เธอก็เคยฆ่าสัตว์ใช่ไหม
ก็ตอนเป็นเด็ก
ใช่ครับ รู้ตัวคุณครูเขารู้ตัวแต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมมันได้แค่นี้ครับหลวงพ่อ
เวลาไม่มี
มีเวลา 30 วันครับ
เพราะนั้นสรรพสัตว์ค้างคาไว้ก่อนขอจัดการเรื่องเด็กก่อนท่านเทวดา
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ท่านแหละแต่ให้รู้แท้นั่นแหละนะจะได้ไม่ดีมากขึ้นนั่นแหละครับเพราะยังค้างคาอยู่นั่นเอ๋ย
ครับ
เอาให้รู้ว่าถ้ายังมีอะไรติดขัดในชีวิตยังมีวิญญาณสรรพสัตว์ยังไม่ปล่อยเราเพราะว่ายังเป็นเรื่องของความโกรธแค้นอยู่
ครับ
แต่ให้เด็กไปจัดการให้เด็กไปก่อน
ครับ
ตามนี้เด็กต้องการอะไรชื่ออะไร
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าค่ะ
ครับ
วันที่1 เมษาจัดให้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
อืมไม่ทราบครับ
ค่ะ รออยู่แล้ว
เหรอ
ค่ะ
หญิง
ค่ะ
ตาม
ค่ะ ใครยังไม่ตามเนาะหลวงตา
โกรธไม่โกรธ โกรธไม่โกรธ
กดค่ะ
โกรธ เขาไม่โกรธพ่อเธอเลยพ่อเธอไม่ยืมเงินเขาเอง
จะเหลือเหรอคะ
ฮะ
จะเหลือเหรอคะ
เป็นไงน้องชายโอเคป่ะ
ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ
ไม่ใช่โอเคผลงาน
ค่ะ
เล่นทั้งพี่ทั้งน้อง
ค่ะ
ตัวพี่ตัวให้เงิน
ค่ะ
ตัวน้องตัวไปจัดการ
ค่ะ
ก็โดนทั้งคู่
หนูคือตัวตาย
ตัวตาย โอเคโอเคอ้าว
ค่ะ
เขามาแล้วเขาไม่รู้
ค่ะ
ขอจ่ายแล้วจบ
ค่ะ
บอกมาชื่ออะไร
ชื่อบางออนค่ะ
บางออน
ค่ะ
กินอะไรลูก
ใช่ค่ะ
บอกมา
หลวงตาหนูอยากกินเหมือนเขากินกันละค่ะ
กินอะไร
ไก่ KFC สปาเกตตี้ฝรั่งทอดอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยค่ะมาม่าเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะซูชิอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
พอแล้ว
ซูชิหลวงตาคำโตโต
ซูชิ
ใช
มาม่าเกาหลี
่ ใช่
ห้าอย่างแล้วนี่หว่า
ค่ะ
ซูชิมาม่าเกาหลีเบอร์เกอร์ KFC
เอาให้คุ้มอะค่ะ
และอะไร
KFC
เบอร์เกอร์นี่ไงล
เยอะ เยอะ
เนี่ยเบอุร์เกอร์กินแล้ว
งไก่ KFC ไง
KFC
ถ้า
ซูชิไงส
สปาเกตตี้
ครับ
ปาเกตตี้เบอร์เกอร์แล้วก็
อ๋อสปาเกตตี้โอเค
สปาเกตตี้ครับ
ค่ะ
ห้าอย่างอ่ะ
ค่ะ
โอเค น้ำหนมทั่วไป
ค่ะ
ตามด้วย เสื้อผ้าเอาอะไรบอกมา
เอาค่ะ
บอกมา
เอาชุดเรียนนักเรียนค่ะ
ชุดเด็กนักเรียนหญิงหนึ่งชุด
ค่ะกินไปเรียนไปเนาะหลวงตา
มา
ค่ะ
5 ถึง 7 ขวบนะ
ค่ะ
อุปกรณ์พร้อมรองเท้ามีกระเป๋ามี
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ว่ามา
จะไม่มีปูให้ปล่อยเหรอคะ
ไม่มีปูหายาก
ค่ะถ้างั้นก็ปล่อยกบก็ได้ค่ะ
กบกี่ตัว
กบ3 ตัวพอแล้วค่ะ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะ
ได้ไม่ได้
ได้ครับ
ได้เลย1 เมษาเจอหน้ากันตามนี้
อย่าเบี้ยวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วใครไปทำให้เขาเสื่อม
ไม่ใช่หนูค่ะ
ใครอ่ะ
ผี
ผี
มีผีเหรอ
ค่ะ
ผีอะไรอีกอ่ะ
ผีอ่ะหนูเห็นผีเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อพี่เล่าสรรพศาสตร์เหรอ
ผีธรรมทัศน์เหรอ
ค่ะ ไม่ใช่หนูหนูขีดตะคอ
มึงคิดว่า
อืม
ตีคอแล้วก็หยุมหัวหยุมหัวหลวงตาหยุ
อ่า
ปวดคอ
มหัว
ส่วนบน
ปวดอะไรไหม
ปวดอยู่ครับ
น่ะผลงาน
ใช่
ส่วนล่างก็พวกสรรพสัตว์
ค่ะ
โอเคปวดทั้งตัวเปล่า
ไม่ครับ
เฉพาะที่ไหน
ก็
ก็
บาไหล่คอ
ขี่คอ
พอคอนี้ก็
ตีคอค่ะ
ยกยอกบ้างอยู่ครับกับหัวเข่า
เข่าหนักหน่อย
หนักๆกับหัวคอ
ครับ
เอาเป็นว่าขอชดใช้เลิกแล้วกันไปส่วนบนก็ถอนกำลังออก
ค่ะ
เรียบร้อยไปได้
ถ้าหนูได้ไปหนูก็จะถอนจ้ะค่ะ
ก็ตั้งใจเขามาอยู่แล้วนี่
ค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงวันไงหลวงตาชนะใจไม่ได้ไงคะ
บ๊ายบาย ก็เข้าใจแต่ว่าก็ไปปลดล็อกหน่อยเผื่อจะได้มาได้ง่ายเดี๋ยวเจ็บปวดไม่มาอีกเบี้ยวอีกยุ่งเลย
ค่ะเดี๋ยวจะคอยดูแลค่ะ
ครับ
สาธุ
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ตาหลวงตาหนูลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
หลวงตาได้ไปเกิดเสียทีนะหลวงตานะ
ได้เกิดได้เกิดได้เกิด
ลาหลวงตานะคะ
สาธุขอให้ได้ไปเกิด